Honda Accord เข้าใหม่อีกแล้วครับ ช่วงนี้ Accord มีให้เลือกมากมายหลายคันเลยนะครับ ที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะครับ และรถคันนี้คือ Honda Accord หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล ปี สองพันสิบเก้า ป้ายแดง หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท วันนี้เหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมว่าเขาน่าใช้ยังไงนะครับ แต่อย่างแรกต้องบอกเลยว่าเครื่องยนต์เหลือแค่ หนึ่งจุดห้า แรงม้าเพิ่ม torque ก็เพิ่มนะครับมาดู สีสันของเขากันก่อนเลยนะครับเริ่มจากฝั่งนี้นะฮะ มาจากกล้องเข้ามาเลยมาดูกัน เห็นชัดเลยนะครับว่าไม่มีรอยเบียดเฉียดชนอะไรชิ้นโครเมียมต่างๆสมบูรณ์นะครับ อ่าตรงนี้มีตำหนิตากล้องมานี่มานี่ให้คุณผู้ชมดู นี่เห็นไหมครับ อันนี้เหมือนอาจจะไปขูดกับ กำแพงบ้านเหรอ หรืออะไรตอนจอดชิดไอ้นี่ปะ จอดชิดกำแพงใช่ไหมก็อาจจะพลาดตรงนั้นก็ได้นะครับ อันนี้ก็เลยมีรอยขูดขีดนะ ถ้าไม่สบายใจเดี๋ยวเราเก็บงานให้นะครับเอามาดูที่ตัวล้อก่อน ผมบอกแล้วเวลาดูล้อให้ดูล้อฝั่งผู้โดยสารนะครับ เพราะว่าจะดูว่ามันมีรอยเบียดมาหรือเปล่านะ อย่างอันนี้เห็นไหมครับ ไม่มีร่องรอยเบียดอะไรมาเลยนะครับ ดูได้เลยเห็นไหมครับ อ่า แล้วก็ยางจะเป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ใหม่สุดๆเลยนะครับ อ่ามาดูกันต่อนะครับที่ด้านหน้านะครับ ก็อ่า มีร่องรอยสะเก็ดหินบ้างเล็กน้อยนะครับ ไม่ได้มีเยอะนะครับ แต่มันเป็นเรื่องปกติของรถยนต์มือสองนะครับ ที่ปกติรถวิ่งอ่ะไปข้างหน้าขับต่างจังหวัดบ้างอะไรบ้าง ก็ อาจจะมีคราบแมลงสะเก็ดหินบ้างนะครับ ตรงนี้ก็มีเล็กน้อยนะครับ อ่ามาดูฝั่งนี้กันต่อนะครับ ฝั่งนี้ไม่มีรอยเบียดเฉียดชนอะไรเลยนะครับ โอเคนะ ชิ้นโครเมียมนี่เห็นไหมไม่มีแตกเลย และย้ำอีกครั้งนะครับยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับอ่ะดูด้านหลังตะกล้องมา ดูทั้งคันเลยเพื่อความสบายใจของคุณผู้ชมก่อน อ่าด้านหลังไม่มีตำหนิอะไรเลยครับ โอเคนะครับคุณผู้ชมไปไปด้านหน้าของตัวรถกัน อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตนะเปิดฝากระโปรง ดูสภาพห้องเครื่องกันต่อ คันนี้ผมบอกก่อนนะสามารถสตาร์ทด้วยกุญแจได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูผมทำให้ดูทุกครั้งเลยนะครับ อ่ะเปิดฝากระโปรงก่อน นี่ Accord ก็จะมีนี่นะครับโช้คนะครับค้ำยันนะครับ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับพละกำลังก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแรงม้าแรงบิดสองร้อยสี่สิบนิวตันเมตร Honda บอกว่าคันนี้ประหยัดน้ำมันนะครับประมาณ สิบเจ็ดจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับถ้าเปรียบเทียบกับ โฉมก่อนหน้านี้ที่เป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซีแล้วกันนะครับ ต้องบอกก่อนว่า ตอนที่เป็น สองพัน ซีซีอ่ะแรงม้าเขาอยู่ประมาณนะเฉลี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าอันนี้ขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็แรงบิดนะครับจากสองร้อยยี่สิบห้าตอนเครื่องยนต์ สองพัน นะครับอันนี้เพิ่มมาเป็นสองร้อยสี่สิบชัดเจนนะครับว่าเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับเข้ามาดูสภาพกันครับ เลเบลยังอยู่ครบๆเลย แต้มสีต่างๆยังอยู่นะ แล้วก็อ่ามาดูโครงสร้างนะครับ น็อตนะครับ ไม่มีรอยแกะขันไขนะทำมืออย่างนี้แล้วก็จับดูด้วยนะครับ มีรอยขรุขระไหมไม่มีนะครับ นี่น็อต เห็นไหมครับ ไม่มีแกะขันไขดูฝั่งนี้ต่อ ไม่มีแกะขันไข พวกอาร์คอะไรพวกนี้ตัวหนังสือเนี่ยคมเห็นไหมครับ อ่ะ น็อตไม่มีแกะขันไขนะครับ ด้านหน้าเลเบลบาร์โค้ดอยู่ครบ ซื้อ Honda ต้องมีทุกคันนะ ไม่ว่าจะรุ่นอะไรของ Honda เขาจะต้องมีเลเบลบาร์โค้ดอยู่นะครับ แล้วก็เลเบลมอกนะครับ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อโคมไฟหน้านะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูดีกว่าจะได้เห็นภาพเนาะว่าเขาเอ่อมีไฟหน้าลักษณะแบบไหนนะครับ เริ่มที่ไฟ daylight เนาะ แล้วก็ไฟส่องสว่างนะครับ แล้วก็ไฟสูงนะครับ ตามลำดับนะครับ อ่าไม่แน่ใจนะครับว่าในกล้องมันจะกระพริบหรือเปล่านะครับ ส่วนมากมันจะกระพริบเนาะใช่ป่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ frame rate นะครับ แต่ว่านี่นะครับ ความสวยงามและความสมบูรณ์ตรงนี้ก็คือไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตดับรถนะครับ เพื่อที่จะทำการสตาร์ทรถให้คุณผู้ชมดูนะครับ โอเค กุญแจรีโมทของเขาสามารถสตาร์ทรถได้นะครับนี่ นะครับ วิธีสตาร์ทก็ง่ายๆนะครับ นี่เห็นปุ่มนี้ไหม อ่าสังเกตตรงนี้ก่อน มาเข้ามาดูใกล้ๆจะได้สังเกตตรงไฟนะครับ มาดูใกล้ๆใกล้ๆให้เห็นรีโมทด้วย นี่ วิธีสตาร์ทนะครับ กดปุ่มล็อกไว้หนึ่งทีแล้วก็กดปุ่มนี้นะครับ ดูนะครับ กดปุ่มล็อกแล้วกดปุ่มนี้นะครับ นี่ไฟเลี้ยวติดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวรถสตาร์ทแล้วก็ไฟเลี้ยวจะติดอีกสามทีนะครับ ตอนนี้คือรถสตาร์ทแล้วนะครับ สตาร์ทเพื่ออะไร สตาร์ทเพื่อให้รถเปิดแอร์ก่อน บางทีเราลงไปทำธุระนะครับ แล้วแบบเห็นรถปุ๊บ เอ้ย หลบร่มก่อนดีกว่า รถจอดอยู่กลางแดดนะ สตาร์ทรถก่อน ให้รถมีแอร์เย็นๆก่อน แล้วค่อยขึ้นนะครับ อ่ามาดูกัน เปิดขึ้นมา มาถึงรถเห็นไหม กระจกมองข้างกลางออกนะครับ เออเราต้องมีอะไรมาเป็น นี่ผ้าแล้วกันผ้าใช้เสื้อผมเห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นไหมมันขยับขยับ เพราะว่ารถมันมีแอร์นะครับ แอร์ติดแล้วเห็นไหม แต่ แต่ระบบยังไม่ติดไม่เชื่อเข้าไปดูหน้าจอดูอะไรต่างๆ ไม่มีอะไรติดเลยนะครับ แต่แอร์ติดนะครับ แต่แอร์ติดนะครับ เห็นไหม ตอนนี้คือแอร์เปิดอยู่นะครับ อันนี้ก็คือทำให้แบบเอ่อ ระบายความร้อนภายในรถทำให้รถเย็นๆ แล้วเราค่อยขึ้นไปนั่งตอนที่เรามาถึงอันนี้สะดวกมากนะ อันนี้ผมลอง นี่ มาถึงรถยังยัง มันยังเย็นไม่พอ เปิดแอร์ค้างไว้สักหน่อยนะ แต่ยังไม่ on ระบบนะ แล้วก็ล็อกรถได้เหมือนเดิม พอล็อกปุ๊บกระจกพับนะครับ มาถึงรถก็เอามือไปจับด้ามจับประตูก็กระจกจะกาง แต่ผมจะบอกว่าเอ่อที่กระจกมองข้างเนี่ยลืมบอกไปว่า detail ของเขานะครับ ฝั่งโน้นนะครับ จะไม่เหมือนฝั่งนี้ เพราะว่าทำไมอ่า Honda Sensing นี่ก็คืออ่าเดี๋ยวผมปลดล็อกมาให้ดู มันคือ Honda Lane Watch นะครับ ภาษา Honda เรียกว่ากล้องส่องผีครับ เอาไว้มองนี่ มองนี้เนี่ยเนี่ยพอกระจกอย่างนี้เราจะเห็นมันนี่หมดเลยนะครับ ใครมาเนี่ยนะครับ คนเดินมอเตอร์ไซค์จักรยานเห็นหมดเลยนะครับ เวลาเราจะเลี้ยวเข้าซอยนะครับ ก็เพื่อความปลอดภัยนะครับ แต่ผมพูดจริงๆนะ จริงๆให้สองฝั่งเพราะว่า เขาลืมไปว่าคนไทยเนี่ยนอกจากแซงซ้ายได้ก็แซงขวาได้เช่นกันนะครับแซงสองฝั่งเลยล่ะ โอเค อ่ะสมมติอ่ะพอใจแล้วเมื่อกี้เราบอกว่าไม่เย็นเราล็อกรถไว้ครั้งหนึ่งแล้วกัน แล้วค่อยกลับมาตอนที่มันเย็นกว่านี้ มาถึงอีกครั้งเอามือจับด้ามจับประตูเพราะว่าเป็น keyless นะครับ กระจกกลางเรียบร้อย เปิดรถอ่าเข้าไปนั่งเย็นๆแล้วก็เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทแล้วก็ขับต่อได้เลยนะครับอ่ะทีนี้มาดูสภาพแผงข้างกัน สวยงามไม่มีฉีกขาดปุ่มไม่มีลอกมี memory เบาะ นะครับ สภาพเบาะนะครับนี่นะครับ สภาพพวงมาลัยพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ นี่ปุ่ม Honda Lane Watch นะครับ โอเค มาดูเบาะหลังต่อเลยนะครับ นี่นะครับเบาะหลังนะครับ โอเคสวยนะ มีแอร์กลางนะครับ แล้วก็นี่สภาพแผงข้างนะครับ โอเคนะครับอ่ะถัดมาต่อนะ เรามาดูฝั่งนี้กันก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยๆเอารถนะครับ แผงข้างนะครับ คอนโซล เบาะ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 เออ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะ อ่าอ่าฝั่งนี้ต่อฝั่งนี้ต่อ เบาะ อ่า แผงข้าง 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 โอเค โอเคนะครับ อ่ามาดูทางด้านท้ายรถกันนะครับ มาดูท้ายรถกัน ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมเปิดไฟท้ายให้ดูด้วย โอเคนะ นี่นะครับ ก็ถือว่ามีขนาดใหญ่มองเห็นชัดเจนแล้วกันขับตามมาอย่างไงก็มองเห็นชัดแน่นอนนะฮะ แล้วก็มีกล้องมองหลังนะครับ ซึ่งสามารถปรับระดับได้นะครับ ตามสไตล์ของ Honda กล้อง Honda เนี่ยไม่ต้องเป็นรถรุ่นใหญ่ก็ได้นะ จะรุ่นกลางๆ รุ่นเล็กๆ กล้องเขาปรับระดับได้นะ โอเค เปิดฝาท้ายขึ้นมานะครับ ช่องเก็บสัมภาระท้ายเนี่ยโหลึกแล้วก็กว้างขวางมาก ที่สำคัญคือสภาพพรม สภาพพรมสวยงามไร้ตำหนิเลยนะครับ นี่มีปุ่มพับเบาะแถวหลังด้วยนะครับ เปิดตรงนี้ขึ้นมาหน่อยดีกว่านะครับ อุปกรณ์ประแจแม่แรงทุกอย่างอยู่ครบ ล้ออะไรอยู่ครบ นี่เข้าไปส่องยาแนว เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ เก็บก่อน นี่ตรงนี้อาคมคมมาดูกัน คมชัดลึกนะครับ แล้วก็มาดูต่อนะครับ นี่นะครับน็อตฝาท้ายนะครับ ไม่มีแกะเลยนะครับ อาคมคมนะครับ อันนี้เราดูโครงสร้างกันอย่างนี้เนาะ ไปตากล้องเข้าเบาะแถวหลังกันครับ ไปเข้าเลย ดูครับสภาพเบาะท้ายนะครับ สวยงามเลยนะครับ มี ISOFIX ล็อก car seat ให้เรียบร้อย มี safety belt มาพร้อม แล้วก็ พนักวางแขนตรงกลางนะครับ นี่นะครับ มีช่องวางแก้วสองตำแหน่งด้วย โอเคนะ มา เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่เบาะหน้ารถนะครับ ขอปรับเบาะก่อน ให้ผมขึ้นได้ก่อน เดี๋ยวขาติด โอเค มา มาเลย อ่าคันนี้เจ้าของเดิมเขาให้กล้องหน้ารถมาด้วยนะครับ อันนี้นะ กล้องบันทึกภาพช่วยลดเบี้ยประกันได้นะครับ อ่าสภาพภายในก็อ่ะค่อนข้างจะสวยเลยไม่มีร่องรอยการเจิมนะครับ ม่านบังแดดมีมาให้นะครับ นี่นะครับ แต่ไม่มีไฟแต่งหน้านะครับ ต้องใช้ไฟตรงนี้แทนนะครับ อ่ามีที่ใส่แว่นนะครับ มีเก๊ะหน้ารถ มีหน้าจอตรงกลางนะครับ อันนี้เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับ อ่าถัดมาต่อนะครับพวงมาลัย multifunction มี paddle shift อยู่หลังพวงมาลัยมี cruise control อันนี้ควบคุมนะครับ หน้าปัดได้เลยเลือกอยากดูอะไรนะครับ โอเคนะคุณผู้ชม โอเค ถัดมาต่อนะครับ คันนี้สวิตช์กระจกนะครับ จะเป็นออโต้คู่หน้านะครับ และถัดมานี่คือสิ่งที่ผมชอบในรถคันนี้ก็คือเรื่องของที่ปรับแอร์นะครับ มีโหมดออโต้ให้มาพร้อมแต่นี่ครับ เราจะ sync ก็ได้หรือไม่ sync ก็ได้ เห็นไหมครับ แยกอุณหภูมิซ้ายขวาออกจากกันไม่พอทุกครั้งที่หมุนคุณดูนะ ถ้าหมุนไปแนวที่แบบ ลดอุณหภูมิหรือว่าเย็นให้เย็นนั่นเอง จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ เสร็จแล้วเขาจะกลับมาเป็นสีขาวนะครับ ถ้าเราเพิ่มอุณหภูมินะครับ หรือไปทางอุ่นขึ้นนะครับ เขาจะเป็นสีแดง แล้วค่อยกลับมาเป็นสีขาว นี่ก็คือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ Honda ใส่ใจมาให้นะครับ นี่ครับช่องเสียบ Data อยู่ใต้นี้หัวเกียร์นะครับ ก่อนหน้านี้ Accord นะครับเอ่อถ้าเป็นตอน จี เก้า เขาจะอยู่ตรงกลางเนาะ แล้วก็จะเป็นเอ่อดำเป็น no black หมดเลย บวกกับว่ารอบๆตรงนี้นะครับ เขาจะใช้เป็นโครเมียมนะครับเอ่อบางคนบอกว่ามันสะ สะท้อนเข้าตานะในช่วงเวลาแบบบางช่วงเวลาที่แสงมันลงมาจริงๆนะครับ Honda รับฟังความคิดเห็นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเงินด้านนะครับ การตกแต่งก็เข้าถึงผู้บริโภคนะเนี่ยสภาพยังสวยทุกอย่างเลย เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมีพร้อมพนักวางแขนตรงกลางเปิดขึ้นมาเป็นที่ใส่ของและมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ โดยรวมก็ถือว่าสภาพสวยใช้ได้เลยนะครับคันนี้แล้วก็ กว้างขวางด้วยที่สำคัญคือกว้างขวางด้วยนะครับ มา ขอย้ำอีกทีนะครับ รถคันนี้คือ Honda Accord หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล รถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์แสนกลางครับ ราคาป้ายแดง ล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท วันนี้เหลือเพียงแค่ เเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าใครอยากทดลองขับสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่วิสารออโต้คาร์สาขา กาญจนาภิเษกผมพาดูทุกซอกทุกมุมแบบชัดเจน ถ้าคิดถึงรถยนต์มือสองคิดถึงวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกเรามีรถให้เลือกอีกมากมายหลายคันหลายรูปแบบหลากสไตล์ และอย่าลืมครับวิสารออโต้คาร์ซื่อสัตย์จริงใจไม่ทิ้งรถ และวันนี้คุณอยู่กับผมปางวิสารออโต้คาร์ครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผมวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ